สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับผม อากาศเย็นๆ
สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม วันนี้คนสัญจร
วันนี้คุณเห็นผมถือไอ้นี่มาเพื่ออะไรครับเนี่ย ที่เราทานไปสองวัน แต่ว่าตัวนี้นี่ โอเคบำรุงกำลังละ แต่ตัวใหม่นี่สิ
ก็คือ ดู่ทุ่งท่านผู้ชม ดู่ทุ่ง
นี่ ดูทุ่งนี่ครับผม
เอามาเป็นแว่นๆฉีกเลย
นะนี่
อือหือ อันนี้ดู่ทุ่งนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นแว่นๆที่ผ่านการตากแห้งแล้วนะครับ
ครับเลยตากแห้งแล้ว
มันเนื้อข้างในสีขาวดีเนาะ
เราต้มดื่มคู่กันกับปลาไหลเผือกครับ
เกิดอะไรขึ้น
เจ เออทานไปสองวัน วันแรกก็มีอาการ เมื่อวานนี้วันที่สองก็มีอาการ ทีนี้ มันมีเด็ดๆนี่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 เขาจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง
ครับ เอาเรื่องปวดก่อนไหม
อ่าเอาเรื่องเรื่องเกาที่เราเป็นอยู่
เอาเอาเรื่องเกาต์
อ่า
ก็คือผมสองคนเนี่ยท่านผู้ชมก็เป็นเกาต์
ครับผม
แต่ว่าด้วยสายเลือดจริงๆโจเป็นพันธุกรรมก็คือรูมาตอยด์
ลุ อ่าเขาเป็น
อ่านะครับ
กรรมพันธุ์มาจากสายเลือดเป็นรูมาตอยด์แต่ของผมนี่เริ่มเป็นใหม่เนาะ
คือปกติโจจะเป็นขาข้างขวา
อืม
นะครับ ขาข้างขวา
อ่า ครับ
อ่ามันก็จะสลับกันเรื่อยแหละ แต่ว่า
อืม
แต่ว่ามาดันมาเมื่อคืนนี้ รุ่งเช้ามาขาข้างขวาหาย
อืม
ขาข้างซ้ายมาเป็นแทนโอ้
มาด้านซ้าย
เออแต่ทีนี้ไอ้ขาตรงกลางเนี่ยท่านผู้ชม
<laughs> เออ
ขอบอกเลยว่าไอ้
เหตุการณ์มันเป็นไง
คืออย่างนี้ดูทุ่งเนี่ยมันก็จะมีล่ำลือข่าวมาตั้งนานนะครับ
ครับ เรื่องเกี่ยวกับไปนวดเนิดให้
เรื่องโบราณอ่าเรื่องเอาไปนวด
ขยายตัวออกมาน้องชายนะครับ
อ่า
แต่ทีนี้ทางเราสองช่องนี่ก็ เคยใช้แล้วแบบนวดสด มันลอกปวดแสบปวดร้อน
คือได้น้องชายใหม่ทั้งคู่เลยท่านผู้ชม
อ่าครับผม
อาโจก็จะมาขอบอกกันเลยนะครับว่า
อืม
การใช้ดู่ทุ่งเนี่ยที่ให้ได้ผลดีนะครับในการบำบัด
อืม
ทั่วๆไป
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเกาต์ไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์หรือแม้แต่มะเร็ง
คือเราจะมารายงานวันที่สอง
รายงานวันที่สองจากการที่ต้ม
ต้มดื่มนะครับ
ต้มดู่ทุ่งนะครับอันนี้แก้วท่านผู้ชมก็ดื่ม
นี่ครับดูทุ่งกับปลาไหลเผือกสองชนิดนะครับ
นะฮะ
แต่ว่าเราจะทุกสองวัน
อันนี้มันเย็นแล้วนะ
ละ ทุกสองวันเราจะรายงานเนาะ
อ่าทุกสองวัน
ทำคลิปรายงาน
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมหลังจากที่โจได้กินสมุนไพร
ครับ อืม
อ่ารากปลาไหลเผือกกับดู่ทุ่งในการต้มกันอ่าดู
ดูทุ่ง ครับผม
รากปลาไหลเผือกเราประมาณ ห้าถึงแปด แว่น
อ่า
นะครับส่วนดู่ทุ่งนี้ผมใช้แค่สามแว่น
อ๋อก็
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นครับ
คนสัญจรที่คุณกำอยู่อะ ที่คุณกำเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม ของผมเหี่ยวๆนะใหญ่กว่านี้
ไอ้ยารู้สึกยังไงไอ้ตรงที่น้องชาย
คือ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 อ่าน้องชายผมน่ะท่านผู้ชม
อืม
มันตึงขึ้น จะบอกจะบอกว่าบวมไม่ใช่นะมันตึงแล้วมันขยาย
อ๋อ อืม
มันขยายขึ้นนี่กินนี่กินแค่สองวันนะ
แล้วก็เวลามือสัมผัสหรืออะไรนี่มันก็ตื่นตัวง่ายไหม
ตื่นตัวง่ายตื่นตัวง่าย
ใช่ครับผม
แต่รู้สึกว่าไอ้น้องชายของเราเนี่ยมัน มันเหมือนการตื่นตัวตลอด
มันรู้สึกว่ามีเนื้อมีหนังขึ้น
และอย่าลืมนะว่าไอ้สมุนไพรตัวนี้มันเป็นตัวช่วยได้ดีมาก
ใช่ตัวตัวกระตุ้นเลยตัวนี้
ตัวกระตุ้นแต่ว่านะครับดูทุ่งเนี่ยท่านผู้ชมมันทำให้น้องชายผมเนี่ย
อืม
ขยายใหญ่ขึ้นมากินแค่สองวันเองนะ
น่าจะอย่างที่เราเจอใน งานวิจัยอะไร เขาจะไปช่วยขยายหลอดเลือดเส้นเลือดฝอยหรือเปล่า
อ่าอ่าขยายขย
อืมน่าจะใช่นะ
ขยายหลอดเลือดเส้นเลือดฝอยต่างๆนะครับเส้นเลือดที่อยู่ในองคชาตหรือน้องชายของเรา
โอ้มีเยอะนะมีเยอะมีเยอะ
อ่ามีเยอะก็คือว่าน้องไอ้เส้นเส้นเลือดฝอยต่างๆเนี่ยมันมีเยอะอยู่ใน
ครับ
ถ้างั้นมันจะไม่อ่าน้องชายของเรามันก็ยืดบ้างหดบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นธรรมดาแต่ท่านผู้ชมว่าพออ่าพอโจมารายงานวันนี้สำหรับกินอ่าสมุนไพรดูทุ่งเนี่ย
ก็เป็นธรรมดาปกติ เออครับผม
กับรากปลาไหลเผือกเนี่ยใส่ด้วยกันเกิดอะไรขึ้นก็คือการตื่นตัวนี้บ่อย
สุดยอด
นะครับ
ครับผม
และก็นะครับ ที่สำคัญก็คือน้องชายผมเนี่ย
อืม
มันมันเปล่งขึ้นว่างั้นเถอะมันเปล่งมันตึงขึ้นว่างั้นอ่ะ
อ๋อมันตึงขึ้น
อย่างเงี้ย
อืม
ไม่หุ้มเลยครับอันนี้ใหญ่กว่านี้ อันนี้แค่เหี่ยวนะ
คือ อะฮะ
อันนี้แค่เหี่ยวนะท่านผู้ชมอันนี้คือเล็กอันนี้เล็กๆธรรมดาเลยนะอันนี้แค่เหี่ยวนะครับ
อืม ครับ
อันนี้มันใหญ่กว่านี้นะครับ
เออคือ
ไม่ใช่ว่าเรามาเปรียบเทียบ
อย่าง อย่างผมเนี่ย
ของอยู่ของกินนะ
อย่างผมเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ คือดีขึ้นมาก
อายุเท่าไหร่แล้วดีขึ้นอ่ะ
ห้าสิบเจ็ดครับ
อ้าวผมห้าสิบสี่นะผมก็ยังเป็นสองคนรวมกันในร้อยเลยท่านผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า
อืม อา ครับ
สมุนไพรรากปลาไหลเผือกนะมันช่วยขยายหลอดเลือดตรงองคชาตหรือน้องชายของเรา
อืม
ให้ขยายใหญ่ขึ้น
อืม
นะครับ
คือตัวนี้ก็ขยายอยู่แล้วแต่แต่ตัวนี้เขาเฉพาะเจาะจงเลยสรรพคุณของเขาโดยตรงก็ขยายหลอดเลือด
ขยายอยู่แล้ว อ่าฮะ
อืม
อืม
เฉพาะด้านเลยครับตัวเนี้ย
แต่ว่าเรื่องน้ำเยอะเนี่ยโจยังไม่ได้ช่วยตนเองนะท่านผู้ชมว่าเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า
เออ อา ครับผมตามที่
สองวันวันนี้โจยังไม่ได้ช่วยตัวเอง
<chuckles>
เอาพูดตรงๆนะ
คือคือยังไม่ทดสอบถึงขนาดนั้นเหมือนเอฟ
อ่า
ซี บางท่านที่
ใช่เอฟซีเอฟ
บอกมา
ซี บอกมาคือเขาบอกว่าน้ำเยอะน้ำพุ่ง
อืมแข็งนาน
นะครับ แข็งนานอึดทนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับ
แต่ว่าในส่วนของโจจริงๆแล้วมันขยายใหญ่ขึ้น
อืม
นะครับกินแค่สองวัน
แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตามมาคืออะไร
ตามมา
เกาต์
เกาท่านผู้ชมเกานี่ก็คือว่าโจดันมาปวดขาข้างซ้ายวันนี้
อืม <laughs>
ปกติโจจะเดินเอ่อสองสามวันที่ผ่านมานี่เจอโจเดินคล่องนะ
ใช่
แต่คนสัญจรเขาโดน
เออ บวมจนแบบเดินไม่ได้เลยผมอะเพราะว่า
อ่าฮะ
แต่ก็ ทนให้มันไล่อะ คือเขาเกี่ยวกับเส้นเลือดเกี่ยวกับอะไรครับน่าจะไปฟอกเลือดแล้วไล่เกาเราด้วยอ่ะ
คืออย่างนี้นะคนสัญจรผมอขอพูดสักนิดหนึ่งว่าเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรเนาะ
อืม ครับ อืม
ก็รากปลาไหลเผือกเอ้ยรากปลาไหลเผือกเราก็ขุดมา
อืม
อันนี้ดูทุ่งเราก็ขุดมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
ครับ
สมุนไพรดูทุ่งเนี่ยมันช่วยขยายหลอดเลือดจริง
อืม
นะครับอย่างที่เขาบอกในเอกสาร
ใช่ใช่ใช่
นะครับเขาบอกในเอกสารอ้างอิงนะครับดูทุ่งสำหรับดูทุ่งท่านผู้ชม
อืม คือเป็นหน่วยงานที่ของรัฐล่ะ
ครับ
ที่ที่เขียนไว้แล้วก็มาทดสอบทดสอบจริงกับตัวเอง <chuckles> คือโอเคคือเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงที่น้องชายเราแล้วก็
คือวันนี้มีสองอย่างนั่นแหละคุณสัญจรก็คือว่า
อืมแล้วก็ เลือดที่เราเป็นเกาต์มันก็ไล่ช่วยไล่ช่วยอะไรด้วย
เออมันมันช่วยขับไล่มันช่วยขับแต่ว่าถามว่าเดี๋ยวนี้โจมีอาการยังไงเดินขาข้างซ้ายขาข้างซ้ายมัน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 ฝืดฝืดอ่ะ
อืม อืมใช่
มันฝืดฝืดหนึบหนึบเพราะว่ามันมันมันปวดปวดปวดไหมถามว่าปวดไหมปวดแต่ผมทนได้ครับ
ก่อนที่เรากินมาต้มดื่มตัวนี้เราไปเดินสบาย
เออเดินสบาย
เดินทั้งวัน
เดินในป่าดูลำพันธ์ไปไปอ่าไปศึกษาเรื่องธรรมชาติแล้วมีสมุนไพรที่น่าสนใจคือนะครับ
เออ ใช่ อืม ใช่ คือ
ที่เราจะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมรับรับชมกันคือ
เครือแดงกาวเครือแดงครับผมโอ้เยอะมากๆเลย
กาวเคยแดงนะครับสำหรับผู้ชาย สำหรับท่านชายแต่กาวเครือขาวเราไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นไม่เห็นผมพยายามมองหาก็ไม่เห็นอืม
ไม่เห็น แล้วจะตื่นตาตื่นใจ
ใช่
กาวเครือแดงนี้แบบโอ้ยใหญ่
เดี๋ยวจะไปทำทำคลิปแล้วก็เขียนป้ายแปะไว้ให้เจ้าหน้าที่เขาอืม
มากๆ คนสัญจร กาวเครือแดงสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายโดยเฉพาะเลยน้ำเยอะจริงด้วยครับโอ้
น้ำไหลลงมาจากนี้เลยใช่ไหม
ทดสอบแล้วครับทดสอบแล้วสุดยอดครับ
<laughs>
<laughs>
น้ำไหลจากหน้าอกลงมาเลยท่านผู้ชม
จะจะ เหมาะเหมาะมากสำหรับเอ่อใครที่อยากมีบุตรแต่
นะฮะ
แต่น้ำไม่แข็งแรงบำรุงน้ำช่วยเพิ่มปริมาณปริมาณน้ำด้วย
คือมันช่วยให้อ่านะอ่าร่างกายเราแข็งแรง
สเปิร์มเราแข็งแรง
สเปิร์มแข็งแรงแล้วก็สเปิร์มน้ำเยอะนะครับสเปิร์มเยอะขึ้นปริมาณมากขึ้นว่างั้นเถอะแต่ว่าแต่ว่าไอ้ปลาไหลเผือกเนี่ยมันเป็นสมุนไพรในการปรับฮอร์โมนสำหรับเพศชาย
อืม ใช่ครับผม ใช่ครับผม สุดยอด อ่า ปรับฮอร์โมนบำรุงเลือดแล้วก็
เพิ่มความแข็งแรงของสเปิร์มด้วย
ใช่แล้วก็อ่าบำรุงกำลังไอ้ตัวนี้สุดยอดเลยอืม
อือหือ นี่แหละเราก็มาจอยกันมาแชร์กันในเรื่องของ
ส่วน
สำหรับวันนี้
ส่วนไอ้ตัวนี้นี่ใครจะไปรู้มันบำรุงหลอดเลือดอ่ะ
มันขย
เออเนี่ย
มันหลอดเลือดขยายหลอดเลือด
ใช่
แล้วคนสัญจรรู้ไหมเอไอดูทุ่งเนี่ยเป็นสมุนไพรเดี๋ยวผมจะมีมอนิเตอร์ให้นะท่านผู้ชม
ครับผม
เอ่อสมุนไพรดูทุ่งเนี่ยเป็นสมุนไพรในการบำบัดเกี่ยวกับ โรคเลือด
เออ
หรือที่เขาเรียกว่ามะเร็ง
คือผมพยายามอ่านหลายตัว
คือคนสมัยเก่าๆเนี่ยคนสัญจร
เออ
เขาเอาไปใส่
อืม
ไปไปใส่ในตำรับ
อืม ปะปนในตำรับนั้น ๆเนาะ
แต่ว่าถามว่าผมเจ็บตามหัวไหล่ตามข้อไหม
เนี่ย ก็ไปนะ
โจรู้สึกว่ามัน คือไม่ไม่ใช่รู้สึกนะ มันรู้สึกเลยว่ามัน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 เป็นมันหน่วงหน่วงมันขัดขัดมันไม่กระฉับกระเฉงอะ
มันเป็นจริง หน่วงๆ ตึง ๆหน่วง
ใช่
ๆ อะไรสักอย่าง เพราะว่า
กินนี้กินแค่สองวันนะ
แค่ สอง วันเองแหละครับ เดี๋ยวจะดูว่าวันนี้ พรุ่งนี้เช้าเป็นไง มะรืนนี้จะมาทำคลิปบอกให้ท่าน ๆ ได้ดูอีกทีหนึ่ง
คนสัญจรปกติเราจะเจออ่าเกี่ยวกับในการสมมติว่าเรากินสมุนไม่ใช่สมมุติเรากินสมุนไพรเข้าไปส่วนมากเราวันที่สามวันที่สี่มันจะโดนแล้วนะ
อืม ใช่
แต่นี้สองวันท่านผู้ชมเร็วมาก
คือมันเริ่มตั้งแต่ อ วันแรกแหละผม แต่ผมไม่พูด
ใช่
ผม ผมหาสาเหตุอยู่เป็นเพราะอะไร
อ่าฮะ
เอ๊ะ มันก็กินปกติ กินผิด ของผิดไหม ก็ไม่มีอะ
เร็วมาก
อืม แล้วมาเจอโอ้
เร็วเร็วจริง
มันเร็ว
ๆนะครับ
<chuckles> อืม
คืออ่าคนสัญจร
ครับ
ของเราเน่ะเนาะ
อืม
คนที่ไม่เป็นรูมาตอยด์นะครับคนที่ไม่เป็นโรคเกาต์ก็สามารถมาฟังมาชมได้ท่านผู้ชม
อืม ครับ มาชมเป็นแนวทางกัน
สักวันหนึ่งคุณจะเป็น เพราะว่าพฤติกรรม
อืม การกิน
ถูกต้อง
อย่างผมเนี่ย
นะครับ
กิน กินเพื่อให้ทำให้เกิดเกาต์ บ้าไปแล้วไหมเนี่ย แต่ว่าด้วยความชอบจากปากของเรา เราไม่คิดว่ามันจะลามมาถึงขนาดเป็นเกาต์
คนสัญจรครับทีนี้ผมเอามาแก้วหนึ่งเนี่ยผมว่ามันอุ่นแล้วนะมันเย็นแล้ว
อืม อืม ลองดูเลย
ถ้ามันเย็นแล้วรสชาติเป็นยังไงเอาบอกแฟนคลับดิ
ถ้ามันเย็นแล้วนะ ผมจะจิบ ๆ ให้ดู
เออรสชาติมันจะเป็นยังไง
ก็ขม
ที่มันขมนี่เพราะว่าขมเพราะ
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกแต่ดู
แต่แต่ แต่ว่าไม่ขมมากนะ
เออแต่ดูทุ่งเนี้ยมันไม่ขมนะท่านผู้ชม
คือมันไม่ขมมาก มัน
เอาอย่างนี้แล้วกันโจจะกัดจะกัดให้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อืม มันเป็นแป้งเสียส่วนใหญ่
มันเป็นแป้งอ่ะ
อืม เนื้อ เนื้อในมันจะเป็นแป้งนะครับ เป็นแป้ง <chuckles> เนื้อในตรงนี้จะเป็นแป้ง
อืม เอาละ
อืม
กัดให้ดูก็กัดให้ดูแล้วนะครับ
อืม
ส่วนสมุนไพรรากปลาไหลเผือกนะก็ช่วยในการบำบัดแก้การปวดเมื่อยปวดตามข้อ
ใช่ ใช่
ได้เช่นกันท่านผู้ชม
อืม
แล้วก็ส่วนดูทุ่งนี้ก็แก้อาการต่างๆมากมายนะครับขยายหลอดเลือด
อาตามเส้นเส้นเอ็น หลอดเลือด ตามข้อเข่าต่าง
อืม
ๆ ทุกอย่างนะครับ
คน
เพราะคุณสมบัติของเขาจากที่หน่วยงานของรัฐวิจัยออกมาก็เกี่ยวกับเลือด
อือฮึ
อืม อย่างเดียวเลย
ครับ
ที่ไปนวดน่ะนวดก็บวมได้ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ยุบลง
คนสัญจรมันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
บางคนน่ะเออเออผมจะพูดถึงรูมาตอยด์สักนิดหนึ่ง
ครับว่า
หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่แบบว่า อ่าถ้าถ้าคนสัญจรบวมตรงตรงข้อนิ้วเท้าอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วคนสัญจรลองลองกดดูเจ็บไหมเจ็บอ่าแล้วรู้สึกอุ่นๆไหม
เจ็บไง อืม
อุ่นๆนี้หมายถึงร้อนๆรุมๆท่านผู้ชม
ครับผม
แล้ว คนสัญจรเชื่อไหมว่า อ่าคนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ยหรือหรือแม้แต่กระทั่งโรคเกาต์เนี่ยครับ
อาๆครับ ครับผม
พอกดมากๆเนี่ยเจ็บ
อะฮะ
ร้อน
อืม
รุมๆด้วย มีอาการ
อ๋อ
แสดงออกคือบวมตามข้อและสีแดงด้วย
เห็นผลทันตาเลย
มันมันบวมแดงไงว่างั้นเถอะ
อา คือชา ห้อเลือดช้ำ อะไรประมาณนั้นเนาะ ถ้าเราไปกด
ใช่ใช่มันจะเป็นไงเพราะว่าเยื่อหุ้มเยื่อหุ้มข้ออักเสบท่านผู้ชม
อืม
นี่แหละ เราก็จะมาพูดกันว่าหลังจากที่เรากิน ดูทุ่งแล้วก็รากปลาไหลเผือกสองวันแล้วนะครับ
ที่ต้มรวมกันครับ
เป็นอย่างไรมากเกี่ยวกับอาการปวด
อืม
โรครูมาตอยด์และโรคเกาต์ด้วยแต่ส่วนตัวโจจริงๆอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเพิ่มน้องชายขนาดเหี่ยวๆนะครับมันก็ยังใหญ่เลยท่านผู้ชมผมขอบอกตรงๆเลย
คือ คืออยากจะบอกว่าเป้าหมายก็ คือเล็งไปตรงน้องชายเรา
น้องชายนะครับ
แต่ มันมาเห็นผลเกากับรูมันต่อยด้วยครับ <laughs>
มันขับมันขับท่านผู้ชม
มันช่วยขับด้วย
เพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
กางเกงในเนี่ยผมก็ต้องหาใส่ที่มัน
โอ้ โอ้
มันไม่รัดอ่ะ
อ้าว ว้าว <laughs> อ่า นี่แหละครับ มารายงานผลครับ ที่เราต้มดื่ม
ไม่ใช่เลยอย่างที่เราทำคลิปดันไข่นะ
อ๋อ ไอ้นั่นฉี่กระปิกระปอย
เออผมว่าจะถามอยู่คนสัญจรเพิ่งนึกได้
ว่า
แล้วคุณปัสสาวะยังไงบ้าง
อืม ปัสสาวะนะ
ปัสสาวะทุกวันนี้หลังจากที่คุณกินวันสองวันมาเนี่ยปัสสาวะแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ สีขาวใสเลย
สีขาวใสใช่ไหม
อา
แต่น้ำอันนี้มันขุ่นก็จริง
อืม
นะครับสีขาวใส
เขาช่วยขับปัสสาวะ เนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็จะไม่มีสีด้วยนะครับ สีขาวใสเหมือนกับประปาเหมือนกับน้ำฝนเลย
อืมอืมครับผม
สุดยอด
ครับ
แจ่มๆเลย <laughs> เออ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ
ครับ
เอาประสบการณ์ที่เราต้มดื่มจริง มาพูดให้ฟัง อัปเดตเนาะ
อ่า วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับรูปภาพผมสักนิดหนึ่ง
ครับผม
ใส่กางเกงในถ่ายแบบท่านผู้ชมก็คืออยู่ข้างๆผมนี่แหละก็ก็ก็จะมีมีไฟล์แต่คนสัญจรเขาผมไม่ให้นะ
อืม <chuckles> มาผมไม่เอาผมไม่เอา
แต่คลิปสำหรับผมเออคลิปคลิปผมเนี่ยผมจะโชว์นะครับวันนี้สำหรับ
<laughs> อา
อ่าสรีระเรือนร่างที่ผมเล่นกล้ามมา ยี่สิบแปด ปีท่านผู้ชมแล้วผมก็หยุดไป
ครับผม
สี่ห้า ปีแล้วนะครับว่า
กับ
สรีระผมเป็นอย่างไรบ้าง
กับงานการทดสอบดูทุ่ง
ครับผม
ในรูปแบบของการต้มดื่ม เพื่อขยายน้องชายนะครับ
ขยายหลอดเลือด
สองช่องขยายหลอดเลือดในน้องชาย
นะฮะ
เออ ว่าเป็นไงหลังจากเรานวดกัน ทั้งทุกวิธีนวด รอ
สุดท้ายมาลงอยู่ที่การกิน
ครับผม
นะครับ การกินการดื่มท่านผู้ชม แล้วก็
อืม
ทำให้องคชาตหรือน้องชายของเราเนี่ยมีการขยายหลอดเลือดแล้วก็อ่า อ่า เต่งตึงอ่ะก็คือ
เต่งตึงขึ้น
ก็คืออ่ามันมันมันมีการขยายตัวขึ้นมาเหี่ยวเหี่ยวยังใหญ่เลย
นะครับ เออเรามาในรูปแบบขยายภายในออกมา
อืม
<laughs>
หน้าปกเราจะใส่ว่าเหี่ยวเหี่ยวยังใหญ่แข็งจะขนาดไหนอ่านะครับผม
เดี๋ยว <laughs> โอเค สุดยอดครับผม
สวัสดีครับ
อืม นี่ครับผมสวัสดีครับ
สมุนไพรดู่ทุ่งและ
ปลาไหลเผือกแจมแจมครับต้มดื่ม
รากปลาไหลเผือก